ข่าว สามทีวี ทำไมไม่ตามข่าวคนพิการบ้างเลย ไม่เห็นหัวคนพิการเลยหรอ คำถามนี้แทงใจดำข่าว สามทีวี มากครับ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ วันนี้เลยจัดให้ตามคำขอนะครับ ขอโทษที่ข่าว สามทีวี ทำช้านะครับผม เพราะว่าเราต้องกรองข่าว สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับผม วันนี้มาพบกับผมข่าว สามทีวี นะครับผม วันนี้ก็ชี้ชัดแล้วนะครับ ข่าวนี้กองมาแล้ว และก็มีแหล่งที่มาน่าเชื่อถือนะครับผม เป็นนักข่าวช่องเจ็ดเลย คุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับผม เงินผู้พิการ หนึ่งพัน บาทนะครับ เข้าทางไหนได้หรือไม่ได้นะครับ หายสงสัยตอบชัดๆ เข้าบัตรคนจนหรือเข้าธนาคารบัตรผู้พิการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับผม เพราะว่าตอนเนี้ยผมต้องขออภัยผู้พิการทุกท่านนะครับที่ถามเข้ามาแล้วผมไม่ตอบแชทหรือว่าไม่ตอบคอมเมนต์นะครับ คือผมตอบไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่ผมรวบรวมคอมเมนต์รวบรวมคำถามทุกคำถามอ่ะเอาไปหาข่าวแล้วก็กรองข่าวมาให้นะครับ ตอนเนี้ยชัวร์แล้วนะครับ คุณอนุวัฒน์คุณอนุวัฒน์เขาออกมาโพสต์ TikTok หรือว่า Facebook ของเขานะ ผมก็ได้ตามไปนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับว่าเออมันก็มีความเป็นไปได้สูง แล้วก็มาตรการอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ได้มีความน่าเชื่อถือพอระดับหนึ่งหนักแน่นพอนะครับ ผมเลยจึงหยิบยกมานะครับ มาพูดมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณอนุวัฒน์ด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับโอ้โหทั้งหล่อทั้งเก่งนักแสดงสุดยอดนะครับ ผมนี่เป็น เอฟ ซี เลยนะครับ พี่เป็นไอดอลผมมากผมฝากไว้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมขอถามผู้พิการทุกคนนะครับ และก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ ตอนนี้สถานะทุกคนเป็นยังไงบ้าง มีงานทำหรือไม่ หรือยังตกงานอยู่ หรือว่ากำลังหางานอยู่นะครับ ลองเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเอาไว้นะครับ จะได้รู้ว่าแฟนคลับของเราเนี่ยเป็นคนว่างงาน คนตกงาน หรือกำลังหางานอยู่นะครับ ผมจะได้ทำคลิปออกมาถูกนะครับ เผื่ออนาคตข้างหน้าเนี่ยมีนายจ้างหรือว่าคนจ้างเนี่ยผมได้ทำคลิปมาให้นะครับ ว่าที่ไหนรับสมัครงาน ผู้พิการก็สามารถทำงานได้นะครับ ไม่ต้องน้อยใจ เดี๋ยวผมจะหาคลิปมาให้นะครับ ไม่ต้องห่วง ผมจะช่วยเหลือทุกฝ่ายทุกคนนะครับ ให้เข้าถึงข่าวเข้าถึงสิทธิ์นะครับ ทุกคนจะได้รับสิทธิทุกอย่างที่ผมนำเสนอให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินคนแก่ ผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิด ชาวนา ผู้พิการ ไม่ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานานะครับ เราจะนำเสนอให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าทุกคนต้องเข้าถึงสิทธิ์และก็เข้าใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมคลิปของคุณนวัฒน์นะครับ สามารถไปกดติดตามได้ที่แฟนเพจเขาเลยนะครับ จะได้รับข่าวไวนะครับผมอ่ะลองชมดูครับผม
อ้าวคนที่สงสัยผมไปหามาให้แล้วนะครับสำหรับเบี้ยคนพิการ หนึ่งพัน บาท จะได้ยังไงบ้าง รูปแบบการได้ได้ยังไง เพราะว่ามันมีการได้แตกต่างกันนะครับ คนพิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่ได้เบี้ยคนพิการได้ หนึ่งพัน บาท ได้มาจากไหน ได้โดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารเลยนะครับ หนึ่งพัน บาท กับบัญชีที่คุณรับกันปกตินี่แหละครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือคนพิการที่อายุมากกว่า สิบแปด ปี แล้วก็มีบัตรคนจน แปดร้อย บาทเนี่ยโอนเข้าบัญชีของคุณตามปกติ แต่ว่าอีก สองร้อย จะโอนให้ในบัตรคนจนนะครับ เคลียร์นะครับ คนพิการ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรคนจน แปดร้อย เข้าบัญชีตามปกติ อีก สองร้อย โอนเข้าในบัตรคนจน รวมเป็น หนึ่งพัน บาท ส่วนคนพิการทั่วไปได้ แปดร้อย บาทนะครับ รายละเอียดไปดูในเพจนี่ฮะ อนุวัฒน์จัดให้ ผมจะลงตารางไว้ให้ เพราะว่าในนี้ลงตารางไว้เป็น โอเคนะครับ หายแล้วนะ
โอเคครับผมดูจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับคลิปของคุณอนุวัฒน์นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับสามารถกดติดตามเขาได้เลยครับทั้งหล่อทั้งเก่งหน้าตาน่าเชื่อถืออ่า มีความรู้นะครับอันนี้ผมโคตรชอบเลยพี่เป็นไอดอลผมเลยครับผมก็จะพยายามเดินตามฝันตามพี่ไปนะครับพี่อนุวัฒน์นะครับผมก็เป็นไอดอลของผมนะครับ แล้วก็ผมขอสรุปต่อจากคุณอนุวัฒน์นะครับก็คือพูดง่ายๆคนพิการเนี่ยที่ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับไม่มีบัตรคนจนนะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเลยนะครับของผู้พิการ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนผู้พิการคนไหนที่มีบัตรคนจนนะครับอายุเกิน สิบแปด ปีนะครับเงินก็จะเข้าธนาคาร แปดร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเข้าในบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับผู้พิการทั่วไปที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับก็ได้รับแค่ แปดร้อย บาทต่อไปนะครับก็ขอให้สู้ๆต่อไปอย่าน้อยใจนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลก็จะมีมาตรการมาช่วยเหลือต่างๆนานาครับสำหรับตอนนี้แล้วคุณเป็นผู้พิการแบบไหนเป็นผู้พิการมีบัตรคนจนหรือว่าเป็นผู้พิการไม่มีบัตรคนจนก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนตารางที่คุณอนุวัฒน์บอกในคลิปนั้นผมก็ได้ไปหยิบยกมาให้แล้วอยู่ในคลิปนี้นะครับก็สามารถไปดูต้นฉบับได้ที่คุณอนุวัฒน์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะอ่ะลองดูครับผมเนี่ยเขาก็จะทำตารางเข้าใจแบบง่ายๆไว้นะครับก็คือเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับผม หนึ่งพัน บาทหนึ่งเดือนผู้พิการโอนเข้าทางไหนบ้างอ่ารายละเอียดนะครับแชร์ได้นะครับผมเขาก็บอกไว้นะก็เข้าไปแชร์กันนะแล้วก็เนี่ย ตารางเนี่ยเขาก็ทำมานะ การจ่ายเงินเบี้ยความพิการให้แก่ คนพิการนะครับผมตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปนะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยความพิการนะครับผมก็คือจะมีอยู่สามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมจะได้เงินเข้าธนาคารเลยโดยตรงนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อ่านะครับแล้วก็ผู้ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะเข้าเงินตามปกติอยู่แล้วแปดร้อยบาทแต่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันก็จะเด้งไปเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หนึ่งพัน บาทไอ้ขออภัยครับสองร้อยบาทรวมกันเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับตามปกติแปดร้อยบาทต่อไปนะครับผมรวมก็เป็นเงินแปดร้อยบาทนะครับผมขอบอกว่ากลุ่มนี้ทักมาหาผมบอกว่าน้อยใจมากรู้เลยว่าตัวเองต้องได้เงินแค่แปดร้อยบาทเพราะว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็กลุ่มนี้แสดงว่าผู้พิการกลุ่มนี้แสดงว่าคุณต้องมีงานทำนะครับหรือว่ามีรายได้ที่เกินเกณฑ์อะไรประมาณนี้คุณถึงไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ถ้าคุณไม่ ไม่มีรายได้ไม่มีงานทำรายได้ไม่พอเงี้ยก็รอลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับในข่าวต่อไปนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ว่าเขาจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนเมื่อไหร่นะครับผมก็พยายามติดตามให้นะครับตามติดๆนะตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าอะไรนะคือผมเป็นห่วงนะผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยได้รับสิทธิการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดนะกลุ่มเปราะบางทุกคนเนี่ยผมก็จะพยายามช่วยนะขอบคุณที่มาถามนะครับใครเป็น เอฟ ซี ข่าว สามทีวี ก็เม้นใต้คลิปได้เลยว่า เอฟ ซี ข่าว สามทีวี นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะอย่าลืมกดติดตามล่ะครับอ่ะนะครับวันนี้ผมมีธรรมะดีๆมาฝากนะครับ ก็คุณเห็นไก่ชนตัวนี้ไหมไก่ชนตัวเนี้ยตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ราคามันอะเป็นล้านเป็นแสนนะครับ แต่พอตีแพ้ปุ๊บหมดคุณค่าคนก็โยนทิ้งไม่สนใจใยดีปล่อยให้อดตายนะครับบางทีก็โชคร้ายหน่อยก็โดนฟาดเอาไปต้มนะครับอันนี้ก็แสดงให้ถึงว่าคนเราเนี่ย จะมีผลประโยชน์ต่อกันก็ต่อเมื่อเรามีประโยชน์ให้กับเขาเขามีประโยชน์ให้กับเรานะครับแต่พอเราหมดผลประโยชน์ปุ๊บเขาจะทิ้งเราไปนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมะนะครับที่ผมได้มาจากเพจสวัสดีธรรมะนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะให้เป็นข้อคิดนะครับว่าทุกคนทุกอย่างนะครับก็ผมอยากจะยกตัวอย่างนะลุงตู่ตอนเนี้ย อันนี้ผมขอโยงเข้าเรื่องลุงตู่นะเพราะว่าลุงตู่ตอนเนี้ยช่วยเหลือบัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วถ้าวันไหนวันหนึ่งอ่ะลุงตู่ไม่แจกเงินไม่อะไรเงี้ยจ่ายเงินช้าเนี่ยลุงตู่ก็ไม่ต่างจากไก่ตัวนี้โดนด่ากับหมูกับหมานะครับผมอยากบอกว่าอย่าไปหาทำนะครับนึกถึงตอนที่เขาช่วยเหลือเรานะครับแล้ววันหนึ่งเขาติดขัดนะครับ แต่เขาไม่ได้ช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปซ้ำเติมเขาอย่าไปว่าเขานะครับผมเห็นหลายคนเนี่ยเข้ามาด่าลุงตู่ในเพจผมนะผมก็แบบผมไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ ไอ โอ หรือว่าเป็นคนของลุงตู่นะแต่ผม ทำใจไม่ได้นะครับที่ว่าจะต้องมาด่าด่ากันแบบนี้นะครับผมก็เลยบล็อกทิ้งเลยนะครับก็ถือว่าตัดสิทธิ์จากข่าว สามทีวี ไปนะครับก็ไม่ได้รับข่าวสารจากทีวีนะครับเพราะว่าผมบล็อกทิ้งเลยนะก็คือแบบว่าดูได้ศึกษาได้นะครับพูดว่าเบาๆได้อย่าไปด่าเขาหยาบๆเสียๆหายๆหมูหมาควายกาไก่อะไรเงี้ยสิงสาราสัตว์น่ะไม่จำเป็นก็อย่าไปด่าเขานะเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อ่ะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็มาเตือนภัยนะครับ อ่าขอบอกก่อนนะครับว่าเงินพิเศษน่ะห้าร้อยบาทน่ะเข้าวันที่แปดแล้วนะครับผมเริ่มโอนตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็รอไปครับไม่เกินวันที่สิบห้าตุลาคมเงินเข้าแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับห้าร้อยบาทเงินพิเศษจะเข้าในทุกวันที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมแล้วก็ธันวานะครับปีหกสามนะครับจนถึงสิ้นปีเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับใครที่เคยได้รับสองร้อยก็เป็น เจ็ดแปดร้อย นะครับใครที่เคยได้รับสามร้อยก็จะเป็นแปดร้อยนะครับผมแล้วก็มี อ่าแฟนคลับนะครับข่าว สามทีวี ก็ได้มาประชาสัมพันธ์บอกว่าฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับข่าว สามทีวี นะครับคนที่ถือบัตรผู้พิการถือบัตรผู้สูงอายุสามารถขึ้นรถประจำทางบขส.ได้แล้วในราคาครึ่งราคานะครับช่วยแจ้งข่าวให้หน่อยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาประชาสัมพันธ์กันมาบอกกันอย่างนี้นะครับก็น่ารักมากนะครับชื่นชมนะก็ใครมีข่าวสารมีอะไรดีๆก็มาแนะนำข่าวสารได้นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกข่าวสารที่แนะนำเข้ามานะครับผมก็จะมาปะไว้ในคลิปให้นะครับผม อ่านะครับ มาถึงช่วงเตือนภัยนะครับผมผมเตือนทุกคลิปเลยคลิปเนี้ย คือ ตอนเนี้ยลุงพลกำลังเป็นกระแส แล้วก็เสี่ยคนเนี้ยก็ชอบแจกเงินแจกอะไรเนาะก็เป็นกระแสเหมือนกันสองคนเนี้ยโดนตัดต่อรูปนะครับเอามาในเว็บพนันนะครับ บอกว่า อ่าเว็บนี้เสี่ยแนะนำแล้วก็ลุงพลก็เล่นอยู่เว็บนี้ไอ้บ้าลุงพลที่ไหนเขาเล่นเว็บนี้ ลุงพลเขาไม่เล่นการพนันนะครับผมอย่าไปหาทำนะ เกินไปนะครับผม อย่าไปโง่เล่น อย่าไปเป็นวัวเป็นควายนะครับผมโดนเขาหลอกนะครับ การแจกเงินหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ มันก็เป็นเหยื่อล่อเราล่อเรานะครับ โอ้โห ล่าสุด ผมได้ทักเข้าไปนะครับว่า เออทำไมเอารูปลุงพลมาตัดต่อ มันก็ไม่ตอบ มันไม่สนใจ มันก็บล็อกทิ้งนะครับ ก็ไม่ว่ากัน ผมก็เลยเออโอเคได้ งั้นเดี๋ยวผมจะมาเตือนทุกคลิปเลยนะครับว่าใครเล่นการพนันเนี่ยโง่ไปเล่นนะครับ เบาได้เบานะ เลิกได้เลิกนะครับ สิ่งไม่ดีก็เลิกไปนะครับ โจรขึ้นบ้านสิบครั้งยังเหลือบ้านเหลือที่ดินนะครับผม ไฟไหม้บ้านสิบครั้งก็ยังเหลือที่ดินนะครับผม ผีพนันเข้าสิงเพียงครั้งเดียวหมดทั้งบ้านทั้งที่ดินนะ ฝากเตือนต่อๆไว้นะครับ บางทีเงินอาจจะสองสามร้อยร้อยสองร้อยเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆที่เริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มประกายนะครับ แต่พอมันหนักเข้าหนักเข้ามันเป็นพันสองพันหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้านไม่มีก็กู้อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห อย่าไปหาทำนะ แล้วก็ที่สำคัญครับขอเตือนภัยเรื่องธกสหรือว่าอ่าไลน์หรือว่าของไทยคู่ฟ้านะครับ ตอนเนี้ยทุกธนาคารเขาก็เริ่มออกมาทยอยเตือนแล้วว่าระวังโดนหลอกลวงเอาข้อมูลนะครับ ไม่ว่าเป็นเลข เอ ที เอ็ม หน้าบัตรหลังบัตร เบอร์โทรศัพท์มือถือทะเบียนบ้านวันเดือนปีเกิดเนี่ย ถ้าธนาคารมาขอในไลน์เนี่ยถือว่าเป็นไลน์ปลอมนะครับ ให้บล็อกทิ้งไปเลยนะครับไลน์จริงเขาจะไม่มีการมาลวงขอข้อมูลของประชาชนนะครับไลน์จริงเขาจะเอาไว้แค่โชว์ผลิตภัณฑ์ของเขาสินเชื่อของเขานะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนกันไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่เตือนไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ระบาดหนักอีกนะครับผม เรื่องไปเม้นไปทั่วตามกลุ่มต่างๆ Facebook YouTube นะครับ บอกว่าจ้างคนดู YouTube ห้าคลิปได้หนึ่งร้อยบาท สิบคลิปได้สามร้อยบาท ไอ้บ้า โอ้โห ป่านนี้ผมรวยได้เลยครับ วันหนึ่งผมดูเป็นร้อยคลิปอะแต่พอแอดไลน์ไปปุ๊บ อ้าว มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ ชวนการเล่นพนันเล่นเกมแคนดี้อย่างนั้นอย่างนี้ หลอกล่ออย่างนั้นอย่างนี้ น้องคนนั้นเล่นลงทุนสามร้อยได้ สองหมื่นห้าพัน อะไรประมาณเนี้ย ถอนมาแล้วอย่าไปหลงเชื่อนะ ไอ้พวกเนี้ยหลอกนะครับจำไว้โอนก่อนเท่ากับโกงนะครับ หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเงินกู้นะครับ โอนก่อนเท่ากับโกง เตือนภัยเงินกู้ออนไลน์นะครับผม ถ้าเราโอนให้มันก่อนเท่ากับโกงนะ ถ้ามันอยากเก็บอ่าค่าเอกสารค่าอะไรให้มันหักในที่เราจะกู้ แล้วก็ให้มันโอนมานะครับ แต่ถ้ามันให้โอนไปก่อนแสดงว่ามันโกงนะครับ เตือนไว้เลย แล้วก็อยากกู้เงินแนะนำว่าติดต่อธนาคารออมสินกรุงไทยธกสธนาคารของรัฐดีกว่าอย่างน้อยพวกเนี้ยดอกมันก็ยังอยู่รัฐรัฐก็ยังควบคุมยังพูดคุยได้นะครับ แต่ถ้าไปกู้นอกระบบหรือว่าที่อื่นเนี่ยมันก็คุยกันยากครับ รัฐก็ดูแลยากนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามของท่านมาอ่านออกอากาศ แล้วก็ตอบคำถามในคลิปหน้านะครับหนึ่งคำถามของท่านมีประโยชน์ต่อคนนับแสนนับล้านคนที่เข้ามารับชมข่าว สามTV นะครับผม บางคนอยากรู้แต่ไม่รู้ว่าจะถามยังไงนะครับ เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหนึ่งคำถามของท่านเป็นประโยชน์ต่อคนมากมายนะครับ จะไม่มีคลิปหน้าเลยถ้าท่านไม่เม้นถามคำถามใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมถึงวันนี้อยากจะบอกว่าให้กดติดตามช่องข่าว สามทีวี ไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดชาวนาเศรษฐกิจต่างๆนะครับหรือว่าเงินการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้พิการผมก็จะทยอยอัปเดตให้นะสำหรับใครนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้อยากจะบอกว่าม้าที่ว่าวิ่งเร็วๆอ่ะสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ